สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันนี้เราก็มากินเมนู เขาเรียกอะไรวะ กุ้งถังนะคะ ทุกคนกุ้ง
ไม่ใช่ทะเลถังด้วย
<laughs> วันนี้เรามากิน
อันนี้คือการเป็นมุกนะคะ
วันนี้เรามากินทะเลถัง มีกุ้ง มีหมึก มี
เราจะยกทะเลทั้งหมดมาไว้ที่นี่
มันมีอะไรนะ หอย
<laughs> หอย
หอยอะไรนะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่แล้วก็มีข้าวโพด
มีป
วันนีู้จัดชุดใหญ่เลยนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็มาฉลอง สองร้อย ซับนะคะ ทุกคน เราก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์ให้พวกเรานะคะ เราก็อยากให้ทุกคนช่วย เอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ลูกฉันหาว จ้า
ทุกคน ไป
มาลงมาเลยค่ะอ่ะใส่อาวุธ
วันนี้ก็มากับตังๆเหมือนเดิมนะคะ เห็นตังๆหรือเปล่า อุ้ย
ตังเออไม่ได้ใส่หรอก
ยังไม่ได้ตอบอะไรเลยขาดแล้วอะจะเอามากี่อัน
สอง
อุ้ยขาดแล้วเลยมา
ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ ฉันจะใส่มาไหม
โอ้
<laughs> เอามาเยอะๆเลย เธอเอามาทำไมสองอันเนี่ย
เดี๋ยวทีแล้วเด้
ทุกคนก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เอาไปเลยเยอะๆ
กระทืบไลค์เลยค่ะทุกคน
จมดินไหมบอว้าว
ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็เม้นบอกได้นะคะทุกคน
ใช่ไหมต่างๆต่างๆสวัสดีท่านผู้ชมยังมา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 ลงมือ
ทุกคนมาเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะ
หิวหิวหิว อุ้ยดูถ้ากินนี่
กี่นิ้วก็มาไหม
อืมอืม
อร่อยมาก เราตื่นตั้งแต่ตีห้า ฝนตก
แล้วลุกกี่โมงคะ
แล้วลุกมาอีกทีก็เก้าโมง ไปซื้อที่ อ่า
ปากน้ำ
ปากน้ำ
ทำไมแผ่นสะดุดนานจัง
อืม
เอาขนมันออกด้วย
เราไม่ได้ออกสิ
บอกเอาออกมันจะหลุด
อืม
ใช่ไหม
กินโดนเปลือกมันฉันก็คิดว่าจะเอาออกแล้วอืมยังอยู่ต้นนี่ขอเหน็บให้ก่อน
เปิดเมงรับทรัพย์หน่อยข้าวโพดนะทุกคนว้าวว้าวอืม
เมนูนี้เราจะกินตั้งนานแล้วนะ แต่เรายังไม่มีโอกาสวันนี้เราหยุดพร้อมกันเนาะ เป็นเสาร์หยุดเนาะ เราก็เลยได้จัดเลย
เราจะมาฉลองสองร้อยสัปดาห์
โอ้หมึกเบลอเลย อืม
อืม
อืมคุณตังมองตังง่วงนอนนะคะทุกคน
สั่งปลุกทุกคนแต่ตีห้า
ปกตินะก็จะนอนทั้งวันวันนี้ พอพ่อแม่อยู่เขาก็ไม่ได้นอน <laughs> อยากนอนก็อยากนอน
เออ
อืม <laughs>
เออ ทำสมาธิ
กินข้าวโพดอืม อร่อย
ข้าวโพดหวานเนาะ
อ่อนละ
ว่าเสียงกลืนน้ำลายกึกไปหนึ่ง
ต่อไปเป็นกุ้ง หืม มันจะไปไหนหรอก
อืมดูดนิ้ว กินปูก่อน
เออลืม
ปูก็เนื้อแน่นๆนะทุกคนอู้ยแกะมาแล้วดูสิ
อันนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็น
อ่า อืม
กุ้งไม่ค่อยสด
เอาตัวที่เขากินที่สุด
เออมามั้งนี่โอ๊ย
บาดมือบอก
กุ้งแทงไหม มันมีขี้หัวด้วยเนาะ
จะขี่บ่ขี่แล้วสีเดียวกันก็น้ำจิ้มกินเบิด
อ้าวใครทำหยดใส่ฉัน
อืมฉันยังไม่ได้ยื่นไปฝั่งนู้นนะ
อืม อร่อย
หอยแมงภู่ลูกใหญ่ทุกคน
อืม ด่วนหัวกล้องจุดจุด อร่อยมากวันหลังเธอเอานี่ออกให้ฉันด้วยสิ
อะไรอ่ะ
ขน
ไม่เท่าออกแล้วมันหลุดออกจากเปลือกไง
อร่อยไหนปูอ่ะ
เอาฉันป้อนเธออันนี้หนวด
อืม ฉันป้อนคืนได้ไหม
อะไรอ่ะ
ตรงนี้ขอสวิตกันนิดนึงนะคะ
อืม เอาขนออกให้ด้วย เอารอกินอยู่เนี่ย อืม
อร่อยนะ
หอยตัวนี้คือหวานค่ะ
<laughs> เอาอันอื่นมาบานเด็
อืม
อันนี้เป็นปูนะคะทุกคน อืม
อืมหนูกินไม่ได้ลูก
อร่อยมาก อืม อืม อร่อยนะ
อืมทำอยู่ใส่ชั้น
ทำยังไงล่ะ
กุ้งมันคือบ่บ่สดว่ะกุ้งแล้วอ่ะ
อะไร
อันตัวที่เขาแกะกินมันก็สดนะ กุ้ง
แม่ค้าหยิบข้าวหยิบออก
เออ
ก็บอกไปสินะว่าเพิ่มตังค์ได้ไหม
ตอนนี้จะบ้ากับว่า
อืม อืมอร่อยมาก มาทุกคนมากินด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยมากเลยลองไปทำกินดูนะคะ
อืม
อืม
ก็ไม่ขาด หัวกุ้ง มือบังลูกฉัน ยกก่อนยกป๊าป๊า
หมึกเด้งมาก
วันหลังเราซื้อมาทำ ราดน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะ เอาตัวใหญ่กว่านี้
ที่ว่ามันบังบังบังไหม
แหละ
อืม อร่อยมากทำไมต้องทับฉันด้วยอ่ะ
ไอ้จับไปเลยยกมา ใส่ข้าวโพดดิดิ อืม
ขอบคุณค่ะ รสชาติมันจะคล้ายพวกบาร์บีคิวเนาะ
อืม น้ำซอสมันจะอร่อย น้ำซอสเราก็ทำเองเนาะ อืมดูดหัวกุ้งจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มา อืม
ปูเนื้อเยอะๆเนาะ เขาเป็นคนแกะ
มันอยู่ที่คนแกะเหรอ
ใช่
ไม่ได้อยู่ที่
ถ้าแกะไม่เป็นเนื้อก็หลุดหมด
เว้ย
อืม ปูไม่ค่อยสด
แต่มันไม่เหนียวมันปูสดเลย ตัวเป็นๆไหม ตัวเป็นๆมันเหนียวเนาะ
ไม่นะเรากินสดไง
อ๋อ เออเนาะ เรายังไม่ได้แก้มือยำปูเลย โอ้ นัวมาก
อืม ข้าวโพดกับหวานหวาน
อืม อร่อยมาก
อืม อย่าง
ต้องลองอะไร
ก็ต่างกินไม่ได้อะแม่
กินกุ้งไปตัวเดียวเอง
อืมอย่าว่า
จริง พี่แกะแกะอ๋อสองกับเธอแกะห้า กุ้งไม่สด อุ้ยนั่น
ดีนะที่ฉันยังไม่อาบน้ำ
อย่าว่าไป
สะใจนะเป็นบ่นอยากกินมานาน
ยำยำยำ
อู้แข็งขึ้นไหม โอ้บ่ขาดไงพวก มันจะอยู่แล้ว
ขออีกสักตัวหนึ่ง ว้าวอิ่มยัง อืม
ทำไมต้องทำตาหวานเมาก็ทำ
ให้หมอตั้งน้ำตารับนั่งรับ
มาตั้งนั่งหลับแล้วนะทุกคน
เราเราไม่ได้ทรมานหมานะทุกคนปกติน้องก็จะนั่งรอเราอย่างนี้แหละ
น้องกินไม่ได้นะทุกคน น้องกินไม่ได้ค่ะ
เราไม่ได้ให้น้องกินอาหารคนเด้อ
ให้กินอะไรคะ
อาหารเม็ด
อ๋ออาหารหมา
ก็จะมีทำเองบ้างพวกต้มพงต้มผัก อกกงอกไก่ แต่ไม่ได้ปรุงรสเด้อ
ช่วงนี้กินไก่ไม่ได้
น้องเป็นอะไรคะ
น้องเป็นโรคผิวหนังค่ะ
อืมจวดจวด
อันนี้หัวกุ้งเด้อทุกคน บ่แม่นบักหอยจูบเด้อย่างนี้จุบๆเนี่ย
แล้ว
อร่อยข้าวโพดอ่ะ
น้ำก่อน
เกือบหมด
อร่อยมากบอกเลยขอกินน้ำก่อน
ทะเลถังแตกใช่ไหมคะ เมนูอะไรนะเขาลืม เช็ดปากค่ะ เปิดฝาให้แน่
เมนูทะเลเดือด
ค่ะทุกคนวันนี้เมนูทะเลเดือด เหลือแค่นี้ เก็บไว้กินได้ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามารับชมพวกเรากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายตังตังบ๊ายบายแล้ว
น้องแตงบ๊ายบาย